สวัสดีครับ อยู่กับผมมังกรหยกคุณชายผักสลัดนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมอยู่ที่แปลงทดลองปลูกข้าวโพดอ่อนนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยที่ติดตามผมใน YouTube เนี่ยหรือว่าจะเป็นใน Facebook ก็ตามเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวอะไร แต่ความเป็นจริงผมทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวในช่อง YouTube นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาอัพคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมนั่งอยู่ที่แปลงปลูกทดลองข้าวโพดอ่อนของผมครับ ซึ่งจะเห็นว่าด้านหลังผมเนี่ยเป็นต้นข้าวโพดอ่อนเห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยถามว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผักสลัดมาโดยตลอดเลยทำไมวันนี้อยู่ๆผมมาถ่ายข้าวโพดอ่อนก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่ผมทำขึ้นมาก็คือข้าวโพดอ่อนนะครับ ซึ่งอันนี้มีเป็นออเดอร์ประจำนะครับ แล้วก็จะเป็นออเดอร์ที่ส่งออกไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น EP ที่แตกออกมานะครับ นอกเหนือจากความรู้ผักสลัดแล้วก็ความรู้ทางการเกษตรทั่วไป อันนี้เป็น EP ที่เกี่ยวกับข้าวโพดอ่อนโดยเฉพาะนะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมผมถึงปลูกเพราะว่ามีออเดอร์นั่นเองครับ แต่ว่าที่มันน่าสนใจคือเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักสลัดหรือว่า ข้าวโพดอ่อนเนี่ยผมจะค่อยๆนำเสนอว่าการตลาดของการขายสินค้าต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไง โดยเฉพาะข้าวโพดอ่อนเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง นอกเสียจากว่าเรา พี่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นว่า แปรรูปโดยการที่เอาฝักออกแล้วก็ขายเป็นฝักสดใช่ไหมครับสำหรับข้าวโพดอ่อนตามร้านหมูกระทะหรือตามร้านอะไรแบบนี้ทั่วไป แต่ว่าอันนี้คือผมเนี่ยจะมีอีกแนวทางหนึ่งก็คืออาจจะเอาพวกนี้ไป freeze dry หรือว่าทำอะไรก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นแปลงปลูกทดลองนะครับ ก็ทดลองอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ถามว่าทำไมผมถึงต้องทดลองเป็นเพราะว่าผมต้องการที่จะดูว่าในพื้นที่ตรงนี้จะต้องจัดการพวกโรคแล้วก็แมลงศัตรูพืช หรือว่าต้องมีวิธีการปลูกยังไงให้มันดีที่สุดสำหรับพื้นที่จังหวัดอ่างทองที่ผมอยู่นะครับ ปลูกอะไรก็ตามเราก็ต้อง ศึกษาเรียนรู้ไปตลอดเวลานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อีกประมาณสัก 2 สัปดาห์เนี่ยก็น่าจะได้เก็บฝักแล้วนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 ฝักนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะแบ่งเป็นโซนเป็นแปลงก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ในล็อตแรกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าพี่คนไหนเนี่ยอยากจะให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าคลิปวิดีโอไหนก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามไปตอบคำถามนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับใน EP ต่อๆไปนะครับ ฝากติดตามกด Subscribe และกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ